ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใด ๆ นะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line ID motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีม่วง หลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1นะครับ คุณได้ไพ่ สามไม้เท้า Three of Wands 7ดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ไพ่หนึ่งใบตีความหมายได้เยอะ 4เหรียญ Four of Pentacles เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles 7เหรียญ Seven of Pentacles เหรียญเยอะวันนี้ มาดูกันคุณกองที่ 1 ขยายความตามหน้าไพ่เลยนะครับ ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะครับย้ำตามที่ย้ำเสมอเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันถ้าตรงรับไว้ประยุกต์ใช้ ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้มาดูกัน เขาเป็นคนยังไงกันแน่ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ คนคนนี้ที่คุณถามถึงนี้ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใคร ลึกๆแล้วเขาหรือเธอเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ใช้ได้ เป็นคนคาดหวังความเจริญก้าวหน้า เรียกว่าบางคนอาจจะเป็นนักจอมโปรเจกต์เจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์แบบว่ามีหัวคิด คิดอ่านทำงานจุกจิกนี่นั่นนวลตลอดหยุดพักไม่เป็น หันไปเจอทีไรก็ทำงานตลอดโทรศัพท์ติดต่อคนนู้นคนนี้อยู่หน้าคอมอยู่หน้าจอมือถือ หรือจะพกแท็บเล็ตออกไปนั่งร้านกาแฟก็ยังทำงานอยู่อะไรแบบนี้ เป็นคนจะเรียกว่าบ้างานก็ได้ แต่บ้างานแบบมีระบบมีขั้นมีตอนมีการวางแผน อย่างที่บอกว่าเป็นจอมโปรเจกต์เขาไม่ได้ทำส่งเดชไม่ได้ทำแบบมุทะลุดุดัน แต่เขาทำแบบมีแผนมีขั้นมีตอน มองการไกลมีวิสัยทัศน์เขาวางแผนไว้เป็นอย่างดีแล้วกับทุกสิ่งที่ทำนี่คือข้อดีข้อที่1นะ เป็นคนชัดเจนเรื่องการงานมีวิสัยทัศน์ แล้วก็เป็นคนรู้จักปล่อยวาง รู้จักลำดับขั้นว่าควรให้ความสำคัญกับอะไรก่อนหลัง คนคนนี้จะทำงานได้อย่าง เรียกว่า balance ชีวิตได้ดี ดูเหมือนเป็นคนทำงานหนักยุ่งตลอดเวลา แต่เวลาพักผ่อนเขาก็พักเต็มที่ มีเวลาให้คนรัก มีเวลาให้ครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ แม้แต่สมมุติถ้าเป็นคนโสดสนิทเขาก็จะมีเวลาส่วนตัวในการทำงานอดิเรกที่ชอบอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เขาจะเลือกทำในสิ่งที่ควรทำอะไรยังไม่ควรทำหรือต้องปล่อยเขาจะปล่อยวางได้อย่างง่ายดายคนนี้เป็นคนที่ตัดใจเก่ง แต่ลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ แอบขาดความมั่นใจพอสมควรนะ แอบขาดความมั่นใจอยู่พอสมควรเลย ประมาณว่าเฮ้ยต่อให้วางแผนมาอย่างดีขนาดไหนคิดมาดีแค่ไหนทำตามแผนตัวเอง แต่ลึกๆแล้วก็ยังมีความกังวลว่าไอ้แผนที่ตั้งใจไว้เนี่ยมันจะ work ตามนั้นไหมมันจะมีอะไรผิดแผนไหมมันจะมีอุปสรรคใดๆแทรกทะลุกลางปล้องขึ้นมาไหมแบบว่าพูดง่ายๆว่ากลัวแผนล่มนี่คือหนึ่งสิ่งนะ เขาเป็นคนตั้งใจดีมีวิสัยทัศน์เป็นนักวางแผนที่ดีแต่ลึกๆแล้วเป็นคนขี้กลัว กังวลขาดความมั่นใจแม้จะตัวเองจะคิดมาอย่างดีแล้วแต่ก็กังวลว่าจะไม่เป็นไปตามแผนกลัวงานนั้นจะสะดุดกลางทางอะไรแบบนี้ แล้วก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างกอดตัวเองแน่นมากหมายความว่ายังไงหมายความว่าเขาจะหาวิธี save ตัวเองเสมอในทุกๆกิจกรรม ไม่ให้เกิดความผิดพลาดใดๆจนบางทีกลายเป็นความเกรงหรือประหม่าได้ เรียกว่ากลัวความผิดพลาดก็ว่าได้ คนคนนี้เหมือนจะรักความ perfect ชอบความสมบูรณ์แบบไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดใดๆรู้จักปกป้องตัวเอง save ตัวเองแล้วก็พยายาม หาวิธีให้ผลงานออกมาเลิศที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับแหละว่าคนเราทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะเพราะฉะนั้นลึกๆแล้วคนนี้ก็จะมีลักษณะดังกล่าวนี่แหละ นะ แล้วคุณจะไปเกี่ยวข้องกับเขาในแง่ไหนได้บ้างจะช่วยเขายังไงได้บ้างหนึ่งเลย คอยให้กำลังใจเขา คอยเป็นพี่เลี้ยงคอยเป็นเพื่อนสนิทคอยอยู่ในสถานะอะไรก็ได้ถ้าคุณเพิ่งคบกันใหม่ๆคุณก็พยายามเข้าหาเขาหน่อย เพราะบางทีเขาอาจจะยุ่งเกินไปที่จะติดต่อคุณมาก่อนถือว่าเป็นธรรมชาติของเขาอย่าไปโกรธเขานะครับประมาณนี้คอยอยู่ให้กำลังใจเขาถ้าสนิทกันพอสมควรแล้วก็เรียกว่าติดสอยห้อยตามกันได้ไปไหนไปกันเท่าที่ไปได้ก็ทำได้เช่นกัน แล้วก็เรียกว่าคุณทำตัวกลมกลืนกับงานของเขากับชีวิตของเขาอ่ะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็แล้วแต่แต่เรียกว่า กลมกลืนไปกับชีวิตของเขาเหมือนกับเติบโตไปด้วยกัน ในระหว่างที่ให้กำลังใจเขาทำงานคุณก็หาอะไรของคุณทำไปด้วยต่างคนต่างทำกิจกรรมตัวเองไปเหมือนนั่งอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าอาจจะทำกิจกรรมคนละอย่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้เขาจะอุ่นใจมากบางทีคุณแทบไม่ต้องช่วยอะไรเขาเลยแค่ไปนั่งอยู่ข้างๆเขาหรือว่าอาจจะชวนเขาออกไปพักผ่อนบ้างกินข้าวพักเบรกไปกินอะไรกันอาหารอะไรอร่อยๆกินกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันมันจะเป็นการลักษณะของการให้กำลังใจที่เนียนแล้วก็ดูไม่ล้ำเส้นเกินไป ไม่กลายเป็นจอมบงการเกินไปหรือว่าไม่ดูเรียกว่าไม่ไปควบคุมเขาอ่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาวิสัยทัศน์ดีคิดเก่งวางแผนเก่งแต่ขาดความมั่นใจถ้าคุณทำอะไรสักอย่างนะให้เขามั่นใจได้เชียร์เขาแบบ เอาเหตุเอาผลมาคุยกันว่าเฮ้ยเราเชื่อว่าคุณทำได้แผนที่คุณวางไว้มันดีเยี่ยมมากเลยขอแค่คุณทำงี้งี้งี้หรือว่าถ้าคุณมีวิสัยทัศน์คล้ายๆกันคุณมีอะไรที่เขามองข้ามไปคุณไปนำเสนอเพิ่มก็ได้เช่นกันมันคือการเติบโตไปด้วยกันและยิ่งถ้าอยู่สายงานเดียวกันด้วยนะยิ่งดีเลยเพราะอะไรมันจะเรียกว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโดยตรงแล้วก็ โตไปด้วยกันน่ะ ต้องใช้คำว่าโตไปด้วยกันอย่างชัดเจนคุณกองที่หนึ่ง ไม่ต้องคิดมากคนคนนี้ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่ดีถ้าถามว่าคบได้ไหมคบได้แน่นอนเป็นคนเอางานเอาการคาดหวังได้ถึงความเจริญก้าวหน้าเติบโตและไม่ใช่คนบ้างานอย่างไร้เหตุผลเขารู้จักปล่อยวางรู้จักแบ่งเวลาที่เหมาะสมสิ่งเดียวที่ต้องคอยประคบประหงม คอยประคองประคบประหงมมันเยอะไปคอยประคองแล้วกันคอยประคองเขาคือช่วยให้เขามั่นใจขึ้นอีกนิด เขาอาจจะขาดความมั่นใจไปสักหน่อยคุณก็ประคองจิตใจเขาให้เขาเข้มแข็งขึ้นอีกนิดมั่นใจตัวเองขึ้นอีกหน่อยเฮ้ยคุณทำได้ยอดเยี่ยมดีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเอ้ยอย่าคิดมากอะไรแบบนี้อะไรก็ว่าไปนะครับให้เขาชุ่มชื่นใจใจชื้นว่าเฮ้ยเขาทำถูกแล้วมาถูกทางแล้วอะไรแบบนี้นี่ประมาณนี้แล้วยิ่งถ้าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าคุณอยู่แวดวงเดียวกันวงการเดียวกันนะคุณหาอะไรก็ได้ที่เป็นทำให้เขาเห็นเชิงประจักษ์ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเกิดผลดีจริงเกิดประโยชน์จริงไม่ว่าต่อเขาหรือส่วนรวมก็แล้วแต่เขาจะยิ่งใจฟูมากประมาณนี้เลยคุณกองที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ก็ดังกล่าวครับไม่ซับซ้อน เน้นงานจอมโปรเจกต์วางแผนเก่งทำงานเก่งแต่ขาดความมั่นใจในตัวเองไปสักหน่อยและคุณช่วยเขาได้โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่คุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่1ไม้เท้า Ace of Wands 1เหรียญ Ace of Pentacles ดีนะ ดีมากด้วย8เหรียญ Eight of Pentacles 6ไม้เท้า Six of Wands แล้วก็โอ้โหราชาเหรียญ King of Pentacles ราชาเหรียญ กองนี้ดีมาก ลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่คุณกองที่2คนที่คุณถามถึงมีลักษณะดังนี้นะตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับย้ำเสมอเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันถ้าตรงรับไว้ประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ประมาณนี้มาดูกัน เขาเป็นคนยังไงกันแน่ เก่งการงาน หาเงินเก่ง ทั้งเก่งทั้งเฮงคนนี้ หลายครั้งที่มีโชคช่วยด้วยเป็นคนดวงดีด้วย มักจะเสี่ยงดวงได้อะไรแบบนี้ด้วย เป็นคนโชคดี มักจะ มีโชคลาภอ่ะ แล้วก็ทำงานเก่งได้เงินจากทั้งความสามารถและทั้งโชคชะตา เรียกว่าเป็นคนที่การเงินคล่องคนหนึ่งนะ ตรงไม่ตรงลองดูนะครับ ถ้าช่วงนี้เขาขัดสนอยู่เป็นไปได้ว่าอาจจะดวงตกหรือพลังงานไม่ตรงสามารถดูกองอื่นได้ แต่ไพ่ออกมาอย่างนี้ผมต้องทายอย่างนี้ว่า เขาเป็นคนที่เงินคล่องมือและทำงานเก่งด้วย ลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนรักการพัฒนาตัวเอง ขยันขันแข็ง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ โดยที่ไม่ต้องให้ใครเคี่ยวเข็น ไม่ต้องให้ใครมาสั่ง ไม่ต้องให้ใครควบคุม เขาชอบดูการเติบโตของตัวเอง รักการแข่งขันกับตัวเอง เก็บสถิติตัวเอง เขาจะมีความสุขมากเวลาเห็นตัวเองพัฒนาขึ้น ทำได้ดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีขึ้นไปอีก ดีขึ้นไปอีก เขาจะมีความสุขมาก คนคนนี้แทบไม่มีที่ติเลยในเรื่องชีวิตทั่วไป ถ้าจะถามถึงความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณสนใจเขาอยู่ต้องบอกตรงๆกองนี้ยังไม่เด่น แต่คุณจะเป็นเพื่อนที่ดีของเขาได้ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีพลังงานของคนที่มีความเป็นมิตร ราชาเหรียญ มิตรที่ดีนะ เป็นมิตรจริงๆ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะ ไม่ใช่ ราชาเหรียญผู้เพียบพร้อม คนคนนี้ถ้าไม่ฐานะดีพื้นฐานทางบ้านดีอยู่แล้ว โปรไฟล์ดีอยู่แล้ว ก็จะต้องเป็นคนที่คาดหวังได้ว่าอนาคตร่ำรวย อนาคตเติบโตแน่นอน ราชาเหรียญออกมาไม่เคยผิดหวัง ถ้าไม่รวยอยู่แล้วแปลว่าอนาคตรวย หกไม้เท้า ความสำเร็จรออยู่กับคนคนนี้ และอาจจะส่งผลดีถึงคุณเป็นอานิสงส์ได้รับร่วมกันด้วย การคบหาคนนี้คบคนดีพาไปสู่สิ่งดีๆนะ เรียกว่าคุณสบายใจได้กับการคบหาคนนี้ ไม่ต้องกังวลเลยว่าลึกๆแล้วเขาจะมีด้านชั่วร้ายใดๆ ไม่ปรากฏณเวลานี้อย่างน้อยๆ คนเราโอเคเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนได้นิสัยเปลี่ยนได้ แต่ณเวลานี้เขายังดีอยู่สบายใจได้ เขายังมั่นคงซื่อตรงในการทำงานทำเงิน พัฒนาตัวเอง และคาดหวังได้ถึงความสำเร็จของเขา อนาคตประสบความสำเร็จอย่างมาก หลายคนสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยนะ หรือแม้แต่เป็นเศรษฐีได้โดยที่ไม่ต้องทำงานหนักในอนาคตก็ได้ เช่นอาจจะเป็นผู้บริหารอะไรสักอย่างที่ไม่ต้องออกแรงเยอะแต่ใช้สมองมากหน่อย คอยสั่งการเป็นระดับบริหาร หรือเป็นนักลงทุนที่ใช้สมองในการลงทุนเทรดหุ้นอะไรก็ว่าไป แล้วก็นั่งดูตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงให้เงินมันพัฒนาของมันไปเอง ให้เงินมันเติบโตไปเอง เขาจะรวยได้จากหลายทางมากๆ มีโชคดี มีโอกาสรวยหุ้นได้ด้วย คนคนนี้รวยจากการลงทุนได้ และทำอะไรก็มักประสบความสำเร็จ คนคนนี้บอกเลยว่า คบแล้วไม่มีพิษมีภัยนะ ไม่มีพิษไม่มีภัย สบายใจได้ แต่ถ้าจะคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ อาจจะต้องมาเช็คกันใหม่ในหัวข้ออื่นๆ หรือมาดูดวงส่วนตัวก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือคนนี้คบได้ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนลักษณะดังกล่าว คุณไม่ต้องกลัวว่าจะมีพิษมีภัยอะไร แต่บางทีอาจจะน่ารำคาญสักหน่อยเพราะเขาอาจจะพูดเรื่องงานมากเกินไปหายใจเข้าออกเป็นตัวเลขหายใจเข้าออกเป็นกราฟหุ้นอะไรแบบนี้ หุ้นขึ้นหุ้นตกนี่นั่นนู่นติดดอยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วหรือว่าโชคดีวันนี้หุ้นได้กำไรมาหรือจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่อสังหาที่ดินทองคำอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าเป็นนักลงทุนที่เก่งเป็นคนที่เก่งใช้ได้ อนาคตร่ำรวยถ้ารวยอยู่แล้วจะรวยขึ้นไปอีกถ้ายังไม่รวยมากอนาคตรวยคนนี้ เพราะฉะนั้นนะ รักษาเขาไว้ดีๆไม่ได้แปลว่าให้คบเพื่อหวังผลประโยชน์แต่ผมหมายความว่าคนอย่างเงี้ยจะพาเราเจริญไปด้วย เพราะวิสัยทัศน์ของเขามันทำให้เขาเติบโตตลอดและการเติบโตของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณอยากเติบโตได้เช่นกันนี่คือข้อดีของการคบหากับคนนี้เพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ก็ดังกล่าวทั้งหมดนะครับสบายใจได้คบหากันไปได้เลยส่วนจะพัฒนากันไปถึงไหนหรือว่าจะให้เป็นสถานะไหนก็ไปตกลงกันเอาเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ น่าสนใจนะคุณกองที่3คุณได้ไพ่ อัศวินดาบ Knight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบแล้วก็8ดาบไม่ต้องกลัวดาบ Eight of Swords ราชินีถ้วย Queen of Cups ดี The Hierophant ดีงามเลยล่ะมาเดี๋ยวมาขยายความกันและ8ไม้เท้ามาขยายความกัน คุณกองที่3ลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงคุณอาจจะสงสัยเขาอยู่ว่าเขาหรือเธอที่คุณสงสัยอยู่นั้นเขาหรือเธอเป็นคนยังไงกันแน่บอกเลยว่าพลังงานกองนี้ดี มาขยายความกันนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับมาเริ่มกันเลย คนคนนี้เดิมทีเป็นคนใจร้อนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวเรียกว่าหัวร้อนง่ายอาจจะเป็นวัยรุ่นใจร้อนหรืออายุเยอะแล้วก็ยังใจร้อนอยู่ก็เป็นไปได้แต่นั่นก็ไม่ได้แย่เพราะว่าเขาก็ยังสามารถเติบโตมาได้แล้วก็ยังอยู่รอดปลอดภัยมาได้บุญรักษาประมาณหนึ่ง ใจร้อนไม่พอเครียดง่ายด้วยชอบเก็บเรื่องเครียดๆมาคิดวนไปวนมาเครียด แต่ข้อดีตอนนี้คือ การที่คุณกับเขาได้รู้จักกันเนี่ยความอ่อนโยนของคุณนิสัยด้านดีๆความจิตใจงดงามของคุณเนี่ย ทำให้เขาใจเย็นลงแล้วตอนนี้ คุณทำให้เขาดีขึ้นนี่กุศลแรง ราชินีถ้วยผมตีว่าเป็นฝั่งคุณถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานกันได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องเอาไปยึดเพศตามไพ่ ราชินีถ้วยคือตัวแทนของความอบอุ่นนุ่มนวลอ่อนโยนความเป็นมิตร ถ้าคุณผู้หญิงมาดู ความเป็นแม่ก็ยังได้ เรียกว่ามีความเอื้ออาทรมีความอ่อนโยนในตัวเองอ่ะนี่เลยถ้าคุณผู้ชายมาดูก็จะเป็นคุณผู้ชายที่อ่อนโยนได้เช่นกันสุภาพนุ่มนวลแบบนี้ความอ่อนโยนสุภาพของคุณน่ะจะช่วยดึงให้เขาคลายความใจร้อนลงได้ คนคนนี้ไม่ได้มีอะไร บางทีใจร้อนนะเคยใจร้อนติดนิสัยมาติดนิสัยติดตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรใจร้อนใจเร็วปากไวบางทีบางคนอาจจะปากไม่ค่อยดีขอโทษนะไม่ได้ว่านะต้องพูดตรงๆเพื่อให้เห็นภาพบางคนอาจจะปากไม่ดีเครียดง่ายบางทีพูดไปแล้วมาคิดได้ทีหลังก็เก็บมาเครียดอีกว่าไม่น่าพูดเลยอะไรแบบนี้เป็นไปได้ลักษณะนี้แต่การเข้ามาในชีวิตซึ่งกันและกันเนี่ยการที่เขาได้รู้จักคุณการที่คุณได้รู้จักเขาทำให้ คุณเนี่ยจะส่งให้เขาใจเย็นลงมีความสุขุมรอบคอบมากขึ้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอันใดก็แล้วแต่บางทีมันไม่ต้องการเหตุผลนะมันเหมือนกับเนี่ย ทุกอย่างจัดสรรมาตามโชคชะตาแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจ มันไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้การที่คุณได้เข้ามาในชีวิตเขาเขาได้เข้ามาในชีวิตคุณมันจะต้องมีเหตุดีๆมาเกื้อหนุนกันเพราะดูแล้วยังไงมีใบนี้ก็คือเป็นคู่บุญ คู่บุญในที่นี้อย่าเพิ่งคิดไกลไปในเรื่องคู่รักพลังงานคู่รักไม่เด่นนะแต่พลังงานมิตรภาพเด่นมากนั่นหมายความว่าการคบหาของคุณกับคนคนนี้ที่คุณถามถึงนี้ว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงบอกเลยว่าเขาเคยใจร้อนมาก่อนและแม้ปัจจุบันอาจจะยังใจร้อนบ้างแต่เขาเย็นลงแล้วเย็นลงเพราะคุณเย็นลงเพราะเห็นคุณเป็นตัวอย่างเย็นลงเพราะได้เจอทัศนคติดีๆจากคุณและเขาได้เก็บมาคิด และอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ด้วยก็เป็นไปได้ที่เรามองไม่เห็นอันนี้ตามความเชื่อเพราะบางอย่างมันก็เกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ได้เช่นกัน และยังไงต่อไป คุณกับเขามีโอกาสก้าวหน้าไปด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องใดๆและมีโอกาสที่จะชักชวนกันไปทำแต่สิ่งดีๆมีโอกาสพัฒนาไปเป็นคู่หูสายบุญเป็นคู่กัลยาณมิตรสายบุญได้ด้วย ว่างปุ๊บก็หาโอกาสไปทำสิ่งดีๆร่วมกันช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือกิจกรรมนี่นั่นนู่นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและตัวเองด้วยแบบนี้บางคนที่จิตใจสงบมากๆอาจจะชวนกันไปปฏิบัติธรรมเลยก็ได้ เรียกว่าเติบโตพร้อมกันไปทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียจากคนเคยใจร้อนจะค่อยๆเย็นลงและสงบขึ้นเรื่อยๆสุขสงบขึ้นเรื่อยๆคุณได้กุศลแรงมากทำให้คนคนหนึ่งใจเย็นลงได้ทำให้คนคนหนึ่งมีความสุขมากขึ้นได้คลายเครียดคลายกังวลได้มีจิตใจสงบมากขึ้นได้และถ้ายิ่งมีได้ชวนกันไปทำบุญอย่างที่ผมบอกนะ กุศลแรงมากคุณเอ้ย แม้พลังงานคู่รักจะไม่ชัดเจนไม่ปรากฏสักใบเลยในพลังงานวันนี้แต่ก็ทำนายได้ว่าการเริ่มต้นจากการเป็นมิตรที่ดีเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันเนี่ยนะถ้าใจตรงกันในอนาคตและต่างคนต่างไม่มีพันธะใดๆสามารถพัฒนาเป็นคู่รักได้เอ้ยสปอยไว้ก่อนล่วงหน้าเลย ให้ตั้งความหวังไว้เล็กๆได้ว่าสามารถพัฒนาได้แต่อย่าเพิ่งหวังอะไรมากให้ดูดูกันไปเพราะบางทีอาจจะมีนิสัยใจคอด้านอื่นที่มันจะค่อยๆโผล่ออกมาแต่เชื่อเถอะว่าเขาไม่ได้เลวร้ายเพราะลึกๆแล้วคนคนนี้ประเด็นหลักคือใจร้อน พอเขาคบคุณเขาเจอคุณเขาใจเย็นลงได้ก็สบายแล้วเรื่องอื่นก็ง่ายแล้วไม่ต้องกังวลนะครับประมาณนี้เลยคุณกองที่3ลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ก็คือลักษณะดังกล่าวนั่นแหละและเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆจากการได้คบหากับคุณ ส่วนจะพัฒนาไปได้แค่ไหน ณเวลานี้ยังไม่ชัดเจนเป็นเพื่อนกันไปก่อน ถ้าอยากชัดเจนก็ศึกษาดูใจกันไปนี่ถ้าใจตรงกันเดี๋ยวมันดีเองเชื่อผมนะค่อยเอาไว้คุยกันในคลิปถัดๆไปหรือจะมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ